ภูมิแพ้ by SAI Presented by เครื่องพ่นละอองยา ออมรอน NEC 900 และชุดเซ็ตพ่นยา คาวาโมโตะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการภูมิแพ้ by SAI ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ อาการที่แตกต่างระหว่าง Covid กับภูมิแพ้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณหมอที่น่ารักของเรานะคะ แพทย์หญิงอัญชลีเสนวงศ์ค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะตอนนี้เนี่ยเทรนด์กำลังมาแรงค่ะ เกี่ยวกับ
อืม
Covid -19 นะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเลยอยากจะให้คุณหมออธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะ เพราะตอนนี้เชื่อว่าคุณผู้ฟังทางบ้านเนี่ยน่าจะมีข้อสงสัยแหละค่ะระหว่างอาการของ Covid กับอาการของภูมิแพ้นะคะ
ได้เลย
อยากให้คุณหมออธิบายถึงความแตกต่างกันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะคือช่วงนี้นะคะคนก็เริ่มกังวลในเรื่องของอาการ Covid มากขึ้นนะคะว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้กลิ่นเนี่ยเราถือว่าเป็น Covid หรือยังนะหรือมันเป็นภูมิแพ้กำเริบกันแน่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองอาการมีอาการทั้งสองโรคเนี่ยมีอาการบางอย่างที่คล้ายกันนะคะอย่างเช่นในเรื่องน้ำมูกการไม่ได้กลิ่นนะคะการคัดจมูกได้นะแต่เรื่องของ Covid เนี่ยเป็นการติดเชื้อนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยอาการเนี่ยก็จะมีอาการเรื่องของการติดเชื้อมาก่อนมีไข้มีปวดเมื่อยตามตัวมีท้องเสียได้นะคะ ในขณะที่การไม่ได้กลิ่นเนี่ยก็จะตามมาทีหลังได้ในขณะที่ภูมิแพ้อาการมักจะเป็นหายหายมานานนะคะแล้วก็มีอาการของภูมิแพ้ด้วยมีอาการคันคัดจมูกจามนะคะและการไม่ได้กลิ่นเนี่ยอาจจะเป็นหายหายมานานแล้วถ้าไปเจอสารก่อภูมิแพ้วันนั้นขึ้นมาอาจจะกำเริบขึ้นมากินยาแก้แพ้หรือพ่นยาดีๆก็จะอาการทุเลาลงค่ะ
ค่ะทีนี้เนี่ยในส่วนของโรค หอบหืดหรือว่าโรคภูมิแพ้จมูกอะค่ะคุณหมอคะคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมีความเสี่ยงต่อการเป็น Covid มากกว่าคนปกติหรือเปล่าคะ
ในคนไข้ภูมิแพ้นะคะไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้จมูกหรือหอบหืดเนี่ยนะคะหลายๆท่านก็กังวลว่าเอ๊ะเรา จะเป็นเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดมาหรือเปล่าแต่จากการศึกษาในหลายๆประเทศนะคะพบว่าไม่ว่าท่านจะเป็นโรคภูมิแพ้จมูกหรือว่าโรคภูมิแพ้ในปอดก็ตามเนี่ยไม่ได้พบปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเป็น Covid ที่ติดง่ายมากขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามหากท่านเป็นหอบหืดที่คุมอาการไม่ดีมีปอดอักเสบอยู่ตลอดแน่นอนว่าก็จะทำให้เกิดถ้าติดเชื้อโควิดแล้วก็จะรุนแรงขึ้นควบคุมอาการได้ยากแน่นอนค่ะ
ก็คือถ้าเกิดมีเหมือนกับรอยโรคเดิมก็ถ้าเกิดสมมติได้รับเชื้อ Covid ก็อาจจะทำให้รุนแรงมากกว่าคนปกติแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอคะแล้วทีนี้เนี่ยบางท่านจะสงสัยนิดนึงค่ะว่าในเรื่องของอาการไม่ได้กลิ่นเนี่ยค่ะคือมันจะแยกกันยังไงคะว่าไอ้ที่ตอนไม่ได้กลิ่นเนี่ยมันเกิดจากตอนนี้ฉันเป็นภูมิแพ้หรือเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วการไม่ได้กลิ่นดังที่กล่าวทางต้นนะคะว่าโรคภูมิแพ้จมูกเนี่ยการไม่ได้กลิ่นอาจจะเกิดจาก2อย่างด้วยกันคือจากโรคภูมิแพ้จมูกของเขาเองนะคะซึ่งตัวนี้อาการไม่ได้กลิ่นจะเป็นหายๆมีอาการคัดแน่นจมูกคันตาร่วมด้วยนะคะกับอย่างนึงที่เกิดได้ก็คือจากไซนัสอักเสบนะคะซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดตามมาหลังการเป็นภูมิแพ้จมูกนานๆนะคะซึ่งพวกนี้คนไข้ก็จะมีการปวดตึงหน้าน้ำมูกเขียวกลิ่นเหม็นนะคะในขณะที่โควิดเนี่ยเป็นการติดเชื้อชนิดหนึ่งนะคะซึ่งอาการเฉลี่ยของการที่จมูกจะไม่ได้กลิ่นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3-5 วันหลังการติดเชื้อนะคะพวกนี้ก็จะมีอาการบ่งการติดเชื้อมาด้วยเช่นมีไข้ปวดเมื่อยตามตัวท้องเสียอ่อนเพลียค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของอาการที่ไม่ได้กลิ่นที่เกิดจากการติดเชื้อตัวโควิดเนี่ยค่ะมันมีสาเหตุที่แตกต่างจากตัวภูมิแพ้จมูกยังไงคะคุณหมอ
ค่ะทั้งสองโรคเนี่ยมีการไม่ได้กลิ่นเหมือนกันนะคะแต่สาเหตุเนี่ยแตกต่างกันค่ะคือเจ้าโควิดหรือ SARS-CoV-2 เนี่ยการที่ไม่ได้กลิ่นเนี่ยเกิดจากที่เวลาไวรัสเนี่ยจะเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันก็ต้องอาศัยตัวรับนะคะเรื่องตัวรับของ SARS-CoV-2 เนี่ยทางการแพทย์เราเรียกว่า ACE2 นะคะตัวรับตัวนี้มันชอบไปเยอะอยู่ที่เส้นประสาทนะคะของการได้กลิ่นของการรับกลิ่นที่จมูกนั่นเองนะคะทำให้เวลาไวรัสติดเข้ามาเนี่ยเส้นประสาทตัวนี้ก็อักเสบแล้วก็ทำให้เสียฟังก์ชันหน้าที่การทำงานได้กลิ่นไปนะคะในขณะที่ภูมิแพ้จมูกเนี่ยค่ะก็คือเวลาได้รับสารก่อภูมิแพ้ได้รับฝุ่นเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบโดยผ่านเม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่งนะคะซึ่งพอเม็ดเลือดขาวมารวมกันอยู่ที่จมูกทำให้เกิดการบวมแดงการอักเสบก็ทำให้เกิดการอักเสบของจมูกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสรุปก็คือเป็นการอักเสบของโพรงจมูกและเส้นประสาทคล้ายๆกันแต่สาเหตุเนี่ยคนละอย่างกันนั่นเองค่ะ
ค่ะคุณหมอคะทีนี้เมื่อกี้สักครู่เนี่ยเราคุยกันไปว่าโอเคเกี่ยวกับเรื่องของจมูกไปแล้วเรื่องของการได้รับกลิ่นการไม่ได้กลิ่นต่างๆค่ะทีนี้ในกรณีที่มีข้อสังเกตอื่นอีกไหมคะอย่างเช่นว่าถ้ากรณีที่โควิด -19 เนี่ยจะสามารถแบบมีอาการแบบผื่นขึ้นตามตัวหรืออะไรแบบนี้มีข้อสังเกตอื่นอีกไหมคะ
ค่ะโรคภูมิแพ้อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อาจจะแยกได้ยากกับโควิดก็คือเรื่องของการภูมิแพ้ผิวหนังนะคะจริงๆแล้วโรคโควิดเนี่ยเกิดอาการผื่นผิวหนังเนี่ยได้ไม่มากนะคะไม่เท่ากับทางเดินหายใจพบได้แค่ประมาณ 12-20% นะคะ ซึ่งผื่นเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะใหญ่ๆ1ก็คือผื่นที่เกิดจากการผิดปกติของเส้นเลือดนะคะพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนผื่นคล้ายจุดเลือดออกปลายมือปลายเท้าขาดเลือดนะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นผื่นเหมือนผดแดงคล้ายๆกับมันมีตั้งแต่ลมพิษเป็นตุ่มน้ำใสคล้ายงูสวัสด์หรือผื่นผดแดงคล้ายๆกับผื่นภูมิแพ้อันนี้ชนิดที่2จะแยกยากนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ โดยที่ผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบเนี่ยพวกนี้มักจะมาด้วยเรื่องของผิวแห้งนะคะขุยคันและมักจะเป็นที่เฉพาะนะคะอย่างเช่นในผู้ใหญ่ก็จะเป็นตามข้อพับข้อศอกก้นในเด็กอาจจะเป็นที่หน้านะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยหลายๆท่านก็มีการใช้แอลกอฮอล์ล้างมือกันค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดผื่นผิวหนังอักเสบแบบผิวแห้งได้ ก็แนะนำว่าให้ใช้สารให้ความชุ่มชื้นนะคะ โดยเฉพาะที่มีพวก hyaluronic acid วิตามินอี ก็ ceramide ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะตอนนี้เนี่ยนอกจากพวกโควิดมาแรงแล้วเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งที่มาแรงค่ะก็คือวัคซีนโควิดที่คิดว่าอีกไม่นานเราจะได้ฉีดกันนะคะไอ้ทีนี้เนี่ยในเรื่องของวัคซีนต่อตัวโควิดเนี่ยถ้ากรณีที่เขาจะมีเรื่องของการแพ้วัคซีนค่ะที่ตอนนี้ที่เป็นข่าวอยู่นะคะ คุณหมอพอจะแนะนำวิธีการสังเกตตัวเองให้กับผู้ฟังทางบ้านได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ช่วงนี้เนี่ยวัคซีนก็เริ่มมีการฉีดกันในหลายๆประเทศแล้วนะคะ แล้วบางประเทศเนี่ยก็มีการรายงานเรื่องของการแพ้ที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ทำให้หลายท่านบางคนก็กลัวไม่กล้าฉีดนะคะ ก็ขอเท้าความก่อนว่าตอนนี้เนี่ยวัคซีนของโควิดเนี่ยมีอยู่3ประเภทด้วยกันนะคะ 1ก็คือวัคซีนเชื้อตาย วัคซีนตายเลยนะคะ อย่างเช่นของในประเทศจีนเป็นต้นนะคะ อันที่2ก็คือวัคซีนที่ใช้เป็น mRNA mRNA ก็คือ ส่วนหนึ่งของไวรัสนะคะ ที่เวลาเราจะเอาเข้ามาบอกให้เซลล์เราเนี่ยสร้างแอนติบอดีต่อไวรัสตัวนั้นเนี่ย เวลามันจะเอาเข้าเซลล์มาเนี่ยมันต้องใส่ในพวกเหมือนหยดไขมันเล็กๆอะค่ะ lipid nanoparticle ถึงจะเข้าสู่เซลล์เราได้ และอันที่3ก็คือไวรัสวัคซีนที่ใช้อาศัยไวรัสของ SARS-CoV ใส่ในไวรัสชนิดอื่น ซึ่งไวรัสที่เขาใช้เนี่ยเราเรียกว่าอะดีโนค่ะ ซึ่งตัวนี้เหมือนเป็นตัวฝากให้นำเข้ามานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีการกลไกการผลิตที่แตกต่างกัน มีส่วนประกอบที่ต่างกันนะคะ คราวนี้การแพ้วัคซีนเนี่ยโดยทั่วไปไม่ว่าวัคซีนอะไรก็ตามเนี่ยการแพ้จะมีอยู่2ชนิดด้วยกันนะคะ คือชนิดแรกการแพ้แบบเฉียบพลันนะคะ ชนิดนี้เนี่ยคือหลังฉีดไปปุ๊บเนี่ยจะมีอาการค่อนข้างรวดเร็วเลยค่ะ ปากบวมตาบวมหายใจไม่ออกเป็นลมพิษบางคนอาจจะมีคลื่นไส้นะคะ ท้องเสียได้นะคะกับอีกชนิดหนึ่งเนี่ยก็คือการแพ้แบบไม่เฉียบพลัน อันนี้พบบ่อยกว่าค่ะ อย่างเช่นนูนแดงที่ฉีดคลำแล้วเป็นไตๆได้ 2-3 วันหลังฉีด มีผดเล็กๆที่แขนที่ฉีดนะคะ อาจจะกินยาหรือไม่กินยาสักพักหายไปได้นะคะ ซึ่งผื่นพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นผื่นลักษณะ ไม่เฉียบพลันนะอาจจะเกิดขึ้นเป็น 2-3 วันถึงเป็นอาทิตย์หนึ่งนะคะ
ค่ะแล้วในส่วนของเปอร์เซ็นต์การแพ้วัคซีนชนิดนี้ล่ะคะคุณหมอเราพบได้มากน้อยบ่อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ก็ต้องเท้าความก่อนว่าในวัคซีนทั่วโลกที่มีการเก็บข้อมูลเนี่ยค่าเฉลี่ยของการฉีดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1 ครั้งต่อ 1 ล้านการฉีดนะคะ นี่เป็นค่าเฉลี่ยแต่ว่าแต่ละวัคซีนเนี่ยก็มากน้อยแตกต่างกันไปนะคะ ล่าสุดของวัคซีนโควิดเนี่ย CDC ได้เก็บข้อมูลของปลายปีที่แล้วนะคะ โดยเก็บมาใน พบว่าการแพ้รุนแรงของการฉีดเนี่ย ของวัคซีนโควิดเนี่ยอยู่ประมาณ 11 ครั้งนะคะ ต่อการฉีด1 ล้านครั้งก็ค่อนข้างจะเยอะกว่าเล็กน้อย แต่ทั้งนี้เนี่ยก็คือการเก็บข้อมูลอาจจะยังไม่ได้ในประชากรที่หลากหลายเพียงพอนะคะ ซึ่ง 70% ของการฉีดของการแพ้เนี่ยจะมักจะเกิดใน 15 นาที อีก 14% ใน 30 นาที และอีก 40% ในหลังจาก 30 นาทีไปแล้วนะคะ ซึ่งพบว่าการแพ้แบบเฉียบพลันเนี่ยอยู่ได้ถึงบางคนก็พบได้ถึง 4 ชั่วโมงหลังฉีดนะคะ ซึ่งการแพ้วัคซีนชนิดนี้เนี่ยเขาก็มีข้อสันนิษฐานนะคะ คือแต่ละ การสาเหตุของการแพ้เนี่ยแตกต่างกันนะคะแต่ละวัคซีนก็มีองค์ประกอบแตกต่างกันอย่างเช่นวัคซีนบางชนิดมีไข่ไก่บางชนิดมีลาเท็กซ์มีเจลาตินนะคะอย่างเช่นในวัคซีนหัดเยอรมันเนี่ยก็จะมีเจลาตินและวัคซีนไข่ไก่อาจจะพบในวัคซีนพิษสุนัขบ้าบางชนิดไข้เหลืองนะคะหรือลาเท็กซ์ในปากมดลูกอย่างนี้นะคะแต่ละชนิดก็ต้องมีการหาสาเหตุต่างกันสำหรับวัคซีนของ Covid เนี่ยนะคะปัจจุบันเราพบว่าไม่มีเรื่องของไข่ไก่นมสารกันเสียหรือลาเท็กซ์นะคะแต่ส่วนประกอบที่เราสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการทำให้เกิดการแพ้ได้เนี่ยเป็นส่วนประกอบชนิดหนึ่งที่ทำให้วัคซีนเนี่ยมันละลายน้ำได้ดีอย่างที่เรียนเบื้องต้นว่าบางชนิดเนี่ยมันต้องใส่เป็น drop ไขมันนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยไอสารตัวนี้เนี่ยเราก็เรียกทางการแพทย์ว่า PEG หรือ polysorbate นั่นเองนะคะจริงๆแล้วสารตัวนี้เนี่ยก็มีในพบในวัคซีนหรือยาอื่นๆนะคะกว่าพันชนิดด้วยกันค่ะตั้งแต่วัคซีนตับอักเสบ A ที่เราเคยฉีดกัน pneumococcal หรือยาฉีดกลุ่มสเตียรอยด์ ดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าหากท่านเนี่ยมีเคยแพ้ยาหรือแพ้วัคซีนในอดีตไม่แน่ใจว่าวัคซีนอะไรกันแน่โดยเฉพาะแพ้รุนแรงเลยนะคะพวกนี้ไม่ใช่ข้อห้ามในการฉีดวัคซีนโควิดนะคะแต่ว่าต้องสังเกตใกล้ชิดโดยคำแนะนำในปัจจุบันนี้ก็คือสังเกตที่ 15-30 นาทีนะคะอาจจะยาวกว่านั้นเลยหากท่านมีภาวะของการแพ้รุนแรงในอดีตมาก่อนนะคะ
เรียกได้ว่าค่อนข้างครบถ้วนนะคะในเรื่องของข้อมูลต่างๆแต่ก่อนที่จะจากกันไปค่ะอยากให้คุณหมอเนี่ย ช่วยแนะนำในเรื่องของการดูแลตนเองอย่างไรในช่วง Covid -19 ให้กับท่านผู้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ดังที่กล่าวไปแล้วว่าคนอาการภูมิแพ้บางอย่างก็อาจจะแยกได้ยากหรือว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เสี่ยงต่อการติดเพิ่มเติมแต่เราก็ต้องควรจะมีการดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้โรคของเราเนี่ยกำเริบนะคะก็แน่นอนเลยว่าในคนที่เป็นภูมิแพ้จมูกหรือปอดนะคะเราแนะนำว่าให้ใช้ยาอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะยาพ่นจมูกหรือปอดนะคะไม่ว่าจะเป็นสเตียรอยด์ที่เราใช้ยาเป็นสเตียรอยด์หรือ non สเตียรอยด์เนี่ยพบว่าไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสมากขึ้นนะคะหรือแม้แต่เชื้อโควิดก็ตามนะคะเราก็หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ที่จะกระตุ้นให้เกิดอาการนะคะเพราะเราก็ไม่อยากให้ท่านมีอาการในช่วงนี้ทำให้มันบดบังว่าเป็นโควิดกันแน่หรือเป็นภูมิแพ้กันแน่นะคะถ้าแพ้ยาก็อย่าเพิ่งออกไปตีกอล์ฟตอนนี้นะคะหรือว่าถ้าแพ้หมาแมวก็ต้องมีการกำจัด สารก่อภูมิแพ้ในบ้านให้เรียบร้อยก่อนนะคะนอกจากนั้นเนี่ยการทดสอบบางอย่างอย่างเช่นในเรื่องของปอดนะคะการทดสอบสมรรถภาพปอดที่ต้องมีการเป่าลมดูความจุปอด ในช่วงนี้เนื่องจากเป็นโควิดเนี่ยเราก็ยังต้องไม่ให้ทำไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการประเมินบางอย่างจะมีข้อจำกัดเราก็ควรจะใช้ยาให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ทิ้งไว้ก็คือในเรื่องของน้ำยาฆ่าเชื้อช่วงนี้มีคนใช้ทั้งน้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดโต๊ะเช็ดมือเยอะนะคะซึ่งน้ำยา disinfectant หรือว่าน้ำยาฆ่าเชื้อเหล่านี้บางอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะอาจจะฉุนแล้วก็แรงทำให้คนที่หลอดลมไวเนี่ยมีการหอบเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเราไม่หลีกเราก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงพวกสารฟอกขาวเป็นไฮโปคลอไรต์หรือพวกแอมโมเนียนะคะแนะนำให้ใช้เป็นพวกไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่ไม่เข้มข้นเกิน 3% หรือว่าเอทานอลแอลกอฮอล์มากกว่าค่ะ
ค่ะครบถ้วนค่ะครบจริงๆค่ะคุณหมอคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเหมือนที่แตกต่างระหว่าง
อืม อืม
Covid กับภูมิแพ้นะคะตั้งแต่ไม่ได้การไม่ได้กลิ่นแล้วก็การใช้ยาต่างๆนะคะรวมถึงในเรื่องของวัคซีนด้วยที่ตอนนี้คิดว่าหลายๆท่านคงจะอยากรู้ตัวนี้แหละว่าถ้าเกิดฉันจะฉีดได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ในหัวข้อของ Allergy แล้วก็ Covid-19 ค่ะขอบพระคุณคุณหมออัญชลีมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ภูมิแพ้ by SAI Presented by เครื่องพ่นละอองยา ออมรอน NEC 900 และชุดเซ็ตพ่นยา คาวาโมโตะ